เอ่อ น้องน้องเป็นลูกดาราน้องถึงมีโอกาสที่จะได้เต้นได้ร้องถ้าไม่มีแม่เป็นดาราน้องก็ทำไม่ได้ แล้วก็เออพ่อกับแม่เลิกกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วกิจกรรมอะไรที่บางครั้งน้องอยากร่วมในเรื่องของดนตรีหรือเรื่องของศิลปะก็จะมีเพื่อนบางกลุ่มก็ไม่ยอมให้เขาไปเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยไปไปร่วมด้วย แล้วแล้วสิ่งตรงนี้มันเป็นสิ่งที่เขารัก พอเวลามันอยู่ที่โรงเรียนเลยทำให้ความมั่นใจตรงเนี้ยของเขาอะหายไปหมดคือเอาเป็นว่า งานที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องเรื่อง entertainment เรื่องแสดงเนี่ยเขาจะทำที่โรงเรียนไม่ได้เลย แต่ถ้าสมมติว่าเขาอยู่ข้างนอกกับพวกเราอย่างเงี้ยเขาก็จะทำได้เพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่มีสายตาใครจับจ้องมันเลยบอกได้อย่างนึงว่าจริงๆแล้วอ่ะลูกเราอ่ะสังคมของเด็กอ่ะมันสำคัญที่สุดคือสังคมในโรงเรียน อันนี้สำคัญซึ่งคุณครูเองแล้วก็บุคลากรทุกคนในโรงเรียนเองอ่ะทราบเรื่องนี้พอสมควรก็มีการแบบช่วยกันหลายๆทางเพื่อที่จะสร้างความมั่นใจให้กับเขาเราเองเราก็มีการแบบปรึกษาคุณหมอนอกรอบช่วยกันนอกรอบทั้งครอบครัวทั้งเพื่อนๆอะไรเงี้ย มันยากมากนะกับเด็กสิบเอ็ดขวบที่ที่จะต้อง เขายังไม่ได้เป็นเด็กที่เก่งแต่เขาเขากล้าที่จะเอาชนะคำสบประมาทของของคนหลายๆคน คือถ้าไม่หนักจริงๆอ่ะเขาจะไม่ค่อยมาพูดแต่คือบางคนอาจจะมองว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องเล็กๆเนาะแต่ถ้าสำหรับเด็กคนนึงแล้วแล้วมันเป็นเรื่องที่ เป็นสังคมบูลลี่ในโรงเรียนหรือแม้กระทั่งบางคนก็คิดว่าหนีเวอร์ไปหรือเปล่าแต่สำหรับเด็กคนนึงอ่ะการบูลลี่ คำบางคำ มันคือทั้งชีวิตของเขาในในในสังคมเขาตรงนั้นในของจินหนิงก็บอกว่าวันนี้ลูกมีมีงานแสดงแบบนี้แล้วก็นี่อยากให้ไปนะเขาก็ยินดีที่เขาจะทำก็อย่างที่เห็นเลยแหละรอยยิ้มเขาโลกทั้งใบของเขาก็คือ ก็ก็ก็คือก็คือสิ่งที่เขาเห็นคือหนิงยังแอบพูดกับเขาขำๆกับคนรอบๆข้างบอกว่าบางทีแม่ก็แอบน้อยใจเหมือนกันเนอะทำแบบทุกเรื่องเลยแต่โลกทั้งใบจริงๆก็คือแค่แค่เจอหน้าพ่อแต่หนิงถึงบอกแล้วว่าหนิงรู้ว่าโลกทั้งใบของเขาคือการเจอหน้าพ่อเนี่ยมันทำให้ตัวหนิงเองอะสำหรับหนิงอะไรก็ได้ถ้าทำให้ลูกหนิงยิ้มได้ โหแน่นอน มันมันไม่แปลกเนอะกับการที่เรื่องราวของเราเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะจะใหญ่โตพอสมควรกับกับ กับปีสองปีที่ผ่านมาแล้วพอวันที่คนสองคนที่มันเป็นเรื่องราวใหญ่โตในสังคมแล้วต้องไปอยู่ตรงนั้นน่ะมันมันมันเป็นไปไม่ได้ว่าที่เราไม่โดนใครมองแต่สุดท้ายแล้วอะค่ะเราก็เป็นธรรมชาติของเราอะดีที่สุด ธรรมชาติของเราคือสิ่งที่ดีที่สุดไม่ต้องไปปั้นแต่งว่าเอ้ยตอนนี้เรามาเรารักกันนะอะไรอย่างนี้หรือเรามาเราเกลียดกันนะคืออารมณ์ไหนที่เขารู้สึกว่าเขาไม่น่ารักหนิงก็จะพูดเลยหยุดอย่าทำอย่างนี้เขาก็เออเออโอเคโอเคคือเราก็จะเป็นธรรมชาติของเรา
Motion and new emotion comes my way. You suppress it. World's full of your suggestions. Stand on your own two feet and ask twice as the question keeps repeating. Why should I?